จังหวัดศรีสะเกษเมืองอัตลักษณ์แห่งผ้าพื้นเมืองสี่ชนเผ่าชาติพันธุ์ มีความโดดเด่นด้านการทอผ้าพื้นเมืองท้องถิ่นจนเป็นที่รู้จักกัน และได้รับการส่งเสริมจากนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ยกระดับผ้าและสร้างแบรนด์ให้กับผ้าท้องถิ่นกลายเป็นผ้าเบญจสีผ้าอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษทั้งห้าชนิด คือผ้าสีลำดวนผ้าสีลาวาผ้าสีกุลา ผ้าสีมะดัน และผ้าสีมะเกลือ และการเก็บรวบรวมและสนับสนุนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ตามโครงการสร้างสรรค์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารอาภรณ์ การผลิตผ้าอาภรณ์อัตลักษณ์ท้องถิ่นกระจายความนิยมไปสู่ทุกชนเผ่าในจังหวัดเกิดการพัฒนาทั้งทางด้านนวัตกรรมและความเป็นอัตลักษณ์ประจำอำเภอทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอที่สำคัญได้ก่อเกิดรายได้หมุนเวียนขึ้นภายในท้องถิ่นก่อเกิดเป็นอาชีพประจำให้กับชุมชน ผ้าเหยียบลายลูกแก้วผ้าเหยียบลายพิกุลยกดอกลายสก๊อต หนึ่งผืนจะมีผ้าที่ย้อมจากสีธรรมชาติห้าสี เป็นผ้าอัตลักษณ์การทอพิเศษของกลุ่มสตรีบ้านห้วยตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะ ซึ่งเทคนิคการทอของที่นี่จะใช้กระสวยสองเส้น ทำให้ผ้ามีความหนาพิเศษ และยังใช้อุปกรณ์โบราณของชนเผ่าเขมร อาทิอุปกรณ์ที่ทำจากไม้กระแซงไม้มงคลโบราณที่มีความเชื่อว่าผู้สวมใส่ผ้าจะเป็นสิริมงคลและเกิดความโชคดี ถือเป็นผ้าที่มีวัฒนธรรมโบราณควรค่าแก่การเก็บรักษา ผ้าที่มีอัตลักษณ์พิเศษอีกแห่งหนึ่งคือผ้าไหมสรงกุดนาแก้วตำบลภูไฟอำเภอขุนหาญซึ่งสรงเป็นการแต่งกายของบุรุษเผ่าเขมรโบราณซึ่งปัจจุบันยังมีให้เห็นการแต่งกายในงานประเพณีสำคัญของชุมชน การออกแบบรูปแบบสรงยุคใหม่สร้างความโดดเด่นทันสมัย ซึ่งคนรุ่นใหม่ก็นิยมนำมาตกแต่งเป็นชุดการแต่งกายร่วมสมัยสวมใส่ในทุกวัยและเส้นไหมโทเรเกตดีที่ทำให้คุณภาพผ้าไหมสรงเรียบสวยใส่สบาย ผ้าสบายขิดดอกลำดวนหอมนวลของอำเภอวังหิน เป็นสบายขิดที่ยังดำรงในความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น อัตลักษณ์ของจังหวัดอย่างเด่นชัด ด้วยการทอลายดอกลำดวน ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัด การทอด้วยความปราณีต เป็นการทอแบบเก็บขิด ซึ่งทำให้ลายผ้าลายดอกมีความเด่นชัดมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีผ้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่ทรงคุณค่ามากในทุกอำเภอ อาทิผ้าไหมยกหลอกดายพิกุลครอบแก้ว ของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านน้อยนาเจริญ อำเภอปางกู่ ที่มีการดัดแปลงลวดลายขึ้นมาใหม่ สร้างอัตลักษณ์เฉพาะ ผ้าหางกระรอกจกดาว ที่มีเทคนิคการทอสลับซับซ้อน จนออกมาเป็นผ้าที่รับรางวัลระดับประเทศการันตีความสวยงามของชุมชนบ้านนวลละออำเภอน้ำเกลี้ยง และยังมีผ้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นต่างๆอีกอาทิ ผ้ามัดหมี่ลายวงเดือน ลายโบราณของอำเภอเมืองจันทร์ ผ้าย้อมสีมะดันของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ สบายขิดลายกลองตุ้ม ลายอัตลักษณ์ของอำเภอกันทรลม ไหมลูกแก้ว อำเภอบึงบูร ผ้าเหยียบลายลูกแก้ว อำเภอพยุ ผ้าไหมหางกระรอกของอำเภอเมืองศรีสะเกษ ผ้าไหมบ้านท่าสว่าง อำเภอกันทรลักษณ์ ผ้าสีมะเกลือ อำเภอห้วยทับทัน ผ้าไหมบ้านธาตุทอง อำเภอภูสิงห์ ผ้าไหมลายสมอของอำเภอขุขันธ์ ผ้าพื้นเมืองปราสาทเยอ อำเภอไพบึง ผ้าไหมมัดย้อมสีธรรมชาติของอำเภอศรีลาลาด ผ้าสิ้นไหม อำเภอยางชุมน้อย ผ้าคลุมไหล่ลายลูกแก้ว อำเภออุทุมพรพิสัย รวมถึงเสื้อปักแสวของอำเภอราศีสไลย เสื้อแซวบ้านหยอด อำเภอโนนคูน และเสื่อกกไหล อำเภอเบญจลักษ์ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นแหล่งผลิตผ้าท้องถิ่นที่มีคุณภาพ และได้รับความนิยมไปทั่วประเทศ เป็นผ้าที่อยู่คู่กับสังคม เป็นวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์อยู่คู่กับจังหวัดศรีสะเกษสืบไป